ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ถ่ายเลยกาพาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็มาเจอเห็ดผึ้งใหญ่นะคะไม่รู้ว่าเอาได้บ่นะคะ นี่ไทยเลยยางมาตามค่ะ อู้ถ้ามาเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็คงจะได้อยู่ นี่ฮาเบิร์ดนี่ค่ะ เสียดาย เข้าไปเลย เข้าหนึ่งดอกละ นี่ สองดอกสาม นี่ค่ะเข้าไปแล้ว เสียดาย เรื่องนี้บอกเคยออกค่ะเนี่ย นี่แต่หาเดี๋ยวได้อยู่ดอกหนึ่งค่ะเนี่ย ดอกนี้ โอ้ต้องได้ดอก ได้หรือเปล่าโอ้อันนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ ถ้าเมื่อวานมาบุ้งนี้ก็ได้อยู่ นี่เราก็ได้อีกดอกหนึ่งค่ะ ดูสิ โอ้ โอ้อันนี้ได้อยู่ค่ะ เมื่อวานนี้กำลังกินค่ะเนี่ย เชี่ยว ขาอยู่ นี่ เบิ่งค่ะเขาเบิร์ดอู้เสียดายค่ะ นี่ นี่ที่ดอกไง เมื่อวานนี้ให้เลยไม่ได้มาพรุ่งนี้ค่ะ เมื่อนี้ก็ยางอ่ะซุ่มๆซื่อๆนะคะ นี่ก็เห่าแล้ว อืม เสียดายจัง ดอกก็เริ่มเริ่มทางนั้นเลยมันเป็นยางค่ะไว้เป็นเชื้อปีน้อง เพราะเมื่อวานนี้กำลังพอดีค่ะ ดูดอกนี้สิเอาได้ไหม เมื่อวานไม่ได้มาพรุ่งนี้ค่ะ นี่ลองย่างอ่ะซุ่มซึบึงซื่อๆนะคะ อืม เข้าแล้ว นี่เราก็เจออีกแล้วค่ะ นี่นี่อู้อันนี้กำลังกิน อยากได้อย่างเงี้ยเยอะๆเลย ว้าวดอกสวยมาก นี่เราก็ยังม่านอยู่นะคะ ว้าวว้าวว้าวอันนี้กำลังกินเลยค่ะ ขอให้โชคให้มานเทวดาทาน ยังได้อยู่นะคะ ยังดอกสวยๆเลย ให้เลยก็ได้ดอกเข้าไปอยู่สองสามดอกนะคะ อีกดอกนึง ให้เลยอีเลาะห้าอยู่พวกนี้ค่ะ อ๋อพวกนี้ไม่เคยได้เก็บแต่เชียนะคะ ให้เลยมาแบบสุ่มๆนะคะสุ่มเบิงค่ะว่าพวกนี้เห็นนะพวกออกบอก็เลยมาเบิงอันนี้ คือกิน ถ้าได้ดอกแบบนี้ค่ะกำลังกิน เนี่ยดอกหนุ่มๆเลย นี่เราก็เจอเห็ดระโงกนะคะ อ๋อดอก ดอกบานแล้ว เมื่อวานกำลังตุ่มๆค่ะเนี่ย เมื่อวานไทยเลยประมาบ้งนี้ นี่ก็เอาอยู่นะคะ เมื่อวานนี้กำลังเป็นตูมค่ะ ออกตั้งหลายดอก นี่อีก เดี๋ยวหาอีค่อยๆห้าไปนะคะเพราะว่าป่ารก นี่หารอไปรอมาก็เจออีกดอกหนึ่งค่ะ ต้องรอช้าๆเพราะว่าเขาแอบอยู่ต้นไม้ อันนี้เกือบแก่ค่ะนิ่มละ เอาไปก่อน ถ้าได้เยอะก็ค่อยเอามาไว้บุ้งนี้ค่ะ อยากได้ดอกแข็งๆนะ นี่ นี่เขาก็เจอเห็ดหน้าไข่นะคะ บุ้งนี้บ่ได้จะเทียค่ะ เพิ่งออก ถ้าได้นะคะ เจอไหม อ๋อยังได้อยู่นะคะ เบิ่งค่ะ หน้าโหกเท้า นี่ อีกหลายดอกอยู่ ว้าว ถ้าเมื่อวานนี้ก็อีบเฮาค่ะ อืม เมื่อวานนี้ค่ะเลยไม่ได้มาพรุ่งนี้ค่ะ ยุบไปก็มี บานหมดเลย โอ้ย แตกหมดละ เมื่อวานนี้บ่เห็นค่ะนี่ ดอกตูมหนึ่ง ถ้าเมื่อวานนี้กำลังเป็นค้อนค่ะบ่ได้มาพวกนี้ ผ่านมาอยู่ค่ะแต่ว่า บ่ได้ห้านึกว่ามันบ่ออกค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้อีกค่ะ ยุบไป หลายดอกมาก เมื่อวานกำลังพอดีค่ะ นี่ บานของที่ซองดอกค่ะ เมื่อวานไทยเลยไปได้เบิ้ง บานหมดเลย เมื่อวานกำลังกินค่ะพวกนี้ โอ้ ถึงไหม ได้อยู่ เท่าละ นี่อีกค่ะดอกหนึ่ง เมื่อวานไม่ได้ลงมาห้านี้นึกว่าเห็นแล้วงูบอกค่ะ ก็เลยไม่ได้เบิ่งกัน ให้เลยก็ย่างผ่านมาบงนี้อยู่ ก็จะดอกบานๆค่ะเมื่อนี้เราก็ได้เห็ดซ้ำนี้ค่ะได้เห็ดละโงกบานนะคะลายดอกเติบนะคะแล้วก็เห็ดผึ้งค่ะ นี่ ถ้าเมื่อวานไทยเลยเที่ยวไปก็อีกเห็นอยู่นะคะเพราะว่าที่อ่าป่านี้นะคะไทยเลยผ่านอยู่ค่ะเมื่อวานนี้ นี่ วันนี้เราก็ได้พอแกงอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลยกับน้องมาม่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจไทยเลยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ